บทที่หนึ่งเรื่องเล่ากลางดึกระหว่างหนุ่มน้อยผู้ใสซื่อและแม่มด ที่ต้องบอกต่อ พุดดิ้งของมาโดกะผ้าอ้อมของทัศยะแล้วก็เบียร์ที่แม่สั่ง ค่ำคืนดึกสงัดคานาเมนเซ่เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อพร้อมถุงช้อปปิ้งในมือเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าพลางคาบอมยิ้มไว้ที่มุมปาก แสงจันทร์ในคืนนี้ช่างพร่ามัวเสียจริง มีเพียงแสงไฟริมทางสลัวๆที่สาดส่องลงบนใบหน้าของเด็กหนุ่มเผยให้เห็นเขาหน้าที่ดูหมดจดงดงาม ในฐานะลูกชายคนโตการต้องออกมาซื้อของในสถานการณ์แบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องสมเหตุสมผลดี ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะเป็นพ่อบ้านเหมือนพ่อของเขาเหมือนกัน แน่นอนว่านั่นก็ได้แค่คิดนะนะ รีบกลับบ้านดีกว่า เมื่อคิดดังนั้นคานาเมะเอนเซ่ก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น น้องสาวสุดที่รักของเขามาโดกะคงกำลังรออยู่บ้านอย่างกระวนกระวายใจภาพที่เธอนั่งไม่ติดเก้าอี้นั่นก็น่ารักไปอีกแบบ ว่าแต่ถนนหนทางคืนนี้มันดูแปลกๆไปหน่อยหรือเปล่านะ บนถนนมันเงียบเกินไปนอกจากตัวเขาแล้วก็ไม่มีรถหรือคนเดินถนนคนอื่นเลย สิ่งที่ได้ยินมีเพียงเสียงลมหวีดหวิวและเสียงใบไม้เสียดสีกันที่ดังประสานกันเท่านั้น มันแปลกๆไม่สิต้องบอกว่าโคตรแปลกเลยต่างหาก พอคิดถึงตรงนี้เด็กหนุ่มก็อดรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาไม่ได้หวังว่าเขาคงจะคิดไปเองนะ พี่ชายเห็นอมยิ้มของหนูไหมคะ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เสียงของเด็กผู้หญิงดังขึ้นอย่างแผ่วเบาจากด้านหลังพร้อมกับเสียงสะอื้นที่ส่งไปถึงพี่ชายด้านหน้าเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ หากเป็นพี่ชายใจดีคนอื่นในตอนนี้ก็คงจะหันกลับไปถามไถ่แล้ว แต่ปฏิกิริยาแรกของคานาเมะเอนเซ่กลับเป็น ขอโทษนะทำให้ไม่ได้หรอก เขาเผลอกัดอมยิ้มในปากจนแตกละเอียดคว้าถุงช้อปปิ้งแล้วออกตัววิ่งสุดชีวิตโดยไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย ในหัวคิดอยู่อย่างเดียวเพ่นก่อนพ่อสอนไว้ อาศัยเงาสะท้อนจากกระจกมองข้างทางเขาก็เหลือบไปเห็นสิ่งผิดปกติที่อยู่ด้านหลัง จะเรียกว่าเป็นคนก็ไม่ถูกนักมันคือสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายคนที่บิดเบี้ยวในมือกำสิ่งที่คล้ายกระบองหนามเอาไว้บนนั้นมีคราบเลือดเปรอะเปื้อนอยู่ประปรายและกำลังหยดลงบนพื้นที่และแหม่แม่ สีแดงสดนั้นคือเครื่องพิสูจน์ถึงความสมบูรณ์แข็งแรง อย่างแรกตัดความเป็นไปได้ที่ว่าสิ่งที่อยู่ในมือของสัตว์ประหลาดคืออมยิ้มออกไปก่อนงั้นคำตอบก็มีเพียงหนึ่งเดียวมันคือปืนใหญ่นีโออัมสตรองไซโคลนเจ็ตอัมสตรองในตำนานต่างหากล่ะ ถ้าเมื่อกี้เขาหันกลับไปละก็ป่านนี้คงโดนกระบองหนามสั่งทำพิเศษนั่นฟาดหัวแบะไปแล้ว เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ก็หนีสุดชีวิตสถานเดียว เมื่อเห็นคานาเมนเซวิ่งหนีสัตว์ประหลาดที่เมื่อครู่ยังส่งเสียงน่าสงสารก็เลยตามไปอย่างไม่รีบร้อนมันลากกระบองหนามของมันตามเหยื่อไป เหยื่อของแม่มด ได้ก้าวเข้ามาในอาณาเขตแห่งการล่าแล้วไม่มีทางหนีรอดไปได้ ท่ามกลางราตรีที่มืดมิดและลมแรงสัตว์ตัวเล็กสีขาวปลอดตัวหนึ่งหมอบอยู่บนดาดฟ้าใช้ดวงตาสีแดงฉานของมันเฝ้ามองภาพเหตุการณ์นี้ด้วยใจที่ไร้ซึ่งความเมตตา นามของมันคือคิวเบผิวเผินแล้วดูเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่น่ารักและไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใคร สำหรับมันแล้วเหยื่อของแม่มดก็มีจุดจบเพียงหนึ่งเดียวคือการตายอย่างสิ้นหวังเพื่อกลายเป็นสารอาหารให้แก่การเติบโต โดยไม่หยุดรั้งอยู่นานร่างเล็กๆของมันก็กระโจนหายไปจากบริเวณนั้น มันไม่ได้สนใจจะรับฟังเสียงร้องโหยหวนสุดท้ายของอาหารภาพแบบนี้มันเห็นมาจนชินแล้ว เมื่อเทียบกับเรื่องนั้นการออกตาหาเมล็ดพันธุ์ที่มีศักยภาพสูงกว่าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คิวเบรู้สึกว่าเมืองมิตาคิฮาระแห่งนี้น่าจะสามารถสร้างสาวน้อยเวทมนต์ ได้อีกหลายคน ลาก่อนนะอาหารผู้โชคร้าย ไร้ซึ่งความอาลัยอาวรณ์ต่อการจากไปของคิวเบกล้องได้ตัดภาพมาที่คานาเมะเอนเซ่ผู้กำลังอยู่บนเส้นทางหลบหนี ทิวทัศน์ริมถนนค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นตาโชคยังดีที่คานาเมะเอนเซ่อาศัยความทรงจำของตนเองจนหนีเข้ามาในทางตันแห่งหนึ่งได้สำเร็จ ภูมิประเทศถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยสาเหตุประหลาดมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเพื่อล่อลวงให้เขาหยุดการดิ้นรนและยอมรับความรักจากกระบองหนามแต่โดยดี เขาสะบัดศีรษะเสียงกระซิบอันน่าอึดอัดนั้นก็ถูกขับไล่ออกจากสมองไปอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้เขาติดกับอยู่ที่นี่ตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังโดยสมบูรณ์ ตึกตึกตึก สัตว์ประหลาดผู้กุมกระบองหนามได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นวินาทีที่หัวใจแทบจะหยุดเต้น เส้นผมยาวสีดำสนิทของมันบดบังใบหน้าที่น่าสยดสยองก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนิ่มว่าพี่ชายเห็นอมยิ้มของหนูไหมคะ ขอโทษนะเด็กดีไม่ควรกินของหวานเยอะตาของฉันแล้วล่ะ คานาเมเอนเซ่เปลี่ยนจากสีหน้าตื่นตระหนกก่อนหน้านี้เป็นรอยยิ้มอันอบอุ่นเขาวางถุงช้อปปิ้งลงและหยิบแหวนศิลาเวทมนต์ที่ส่องประกายสีแดงออกมาจากกระเป๋าเพื่อสวมมันลงบนนิ้วกลาง ในที่สุดไอ้พวกที่แอบมองก็ไปแล้วเขาจะได้เริ่มลงมือเสียที เฮนชิน วงเวทมนต์สีเพลิงลอยลงมาจากฟากฟ้าและเคลื่อนผ่านร่างของคานาเมเอนเซ่สวมทับด้วยชุดเกราะเวทมนต์ ชายกระโปรงบนชุดเกราะพลิ้วไหวไปตามสายลมยามค่ำคืนอัญมณีสีแดงเลือดนกสะท้อนภาพของสัตว์ประหลาดตนนั้น เอาล่ะได้เวลา showtime แล้ว คาเมนไรเดอร์วิซาดาขอรายงานตัว สัตว์ประหลาดกระบองหนาม ไม่ทันที่มันจะได้ทันได้ตั้งตัวอัศวินสีแดงตรงหน้าก็กระโดดขึ้นสูงก่อนจะปล่อยท่าไรเดอร์คิกเพลิงเข้าใส่จากด้านหลัง ทะลวงในหมัดเดียว กระบองหนามในมือสลายกลายเป็นเถ้าถ่านร่างของสัตว์ประหลาดถูกเปลวเพลิงกลืนกินและเผาไหม้จนหมดสิ้นสุดท้ายก็กลายเป็นลูกแก้วขนาดเล็กที่ส่องแสงสีแดงชั่วร้ายตกลงมาอยู่ในมือของคานาเมะ เอนเซ่ สภาพแวดล้อมโดยรอบก็กลับคืนสู่สภาพถนนปกติหลังจากที่สัตว์ประหลาดสลายไป ทันทีที่สัมผัสลูกแก้วนั้นภาพชุดหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหัวของคานาเมะเอนเซ่อย่างรวดเร็ว ภาพของครอบครัวที่แตกสลายเด็กหญิงผู้สิ้นหวังขดตัวอยู่ในห้องสัตว์ร้ายขี้เมาที่ถูกเรียกว่าพ่อกำลังเหวี่ยงกระบองหนามไปมา ส่วนอมยิ้มบนพื้นก็เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นดิน และภาพของสัตว์ร้ายสีขาวตัวเล็กๆที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเด็กสาวริมฝีปากของมันขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างกับเธอ ซีซีซี ภาพบิดเบี้ยวไปชั่วขณะสุดท้ายสัตว์ร้ายขี้เมาก็ล้มลงจมกองเลือดเด็กหญิงผู้ตื่นตระหนกคว้ากระบองหนามนั้นขึ้นมา ภาพความทรงจำขาดหายไปเพียงเท่านั้น นี่คือความทรงจำในอดีตของสัตว์ประหลาดตนนั้นและมันก็ไม่สมบูรณ์ ยังห่างไกลจากความจริงโปรดพยายามต่อไปนะขอรับท่านผู้กล้า เสียงจักรกลที่ว่างเปล่าดังขึ้นเป็นเสียงของสหายเก่าระบบของคานาเมะเอนเซ่นั่นเอง ก่อนหน้านี้ระบบคือสิ่งที่ช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวของเจ้าสัตว์ร้ายสีขาวตัวนั้นและเมื่อยืนยันได้ว่ามันจากไปแล้วคานาเมะเอนเซ่จึงสามารถลงมือจัดการกับสัตว์ประหลาดได้อย่างสบายใจ เมื่อพูดถึงสัตว์ประหลาดระบบเรียกมันว่าแม่มดส่วนลูกแก้วที่ drop ออกมาก็คือกริซีด จะมองมุมไหนเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวหน้าตาน่าเกลียดนี่ก็ไม่เห็นจะเข้ากับคำว่าแม่มดที่ดูลึกลับเลยสักนิด โอเคกริซีดบวกหนึ่งเก็บไว้ในกระเป๋าต่อตอนนี้กลับบ้านก่อนดีกว่า คานาเมเอนเซ่คลายการแปลงร่างหยิบถุงช้อปปิ้งบนพื้นขึ้นมาปัดฝุ่นออกแล้วมุ่งหน้ากลับบ้านอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่คะยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ เด็กสาวผม twintail ที่โผล่เข้ามากอดแขนของคานาเมเอนเซ่ก็คือน้องสาวของเขาคานาเมะมาโดกะนั่นเอง ดวงตากลมโตของเธอจ้องมองมาที่เขาในฐานะน้องสาวพฤติกรรมแบบนี้ก็คงเป็นเรื่องปกติสินะ ยิ่งไปกว่านั้นการที่พี่ชายกลับบ้านดึกขนาดนี้คานาเมะมาโดกะก็เป็นห่วงมากกลัวว่าคานาเมะเอนเซ่จะไปเจออุบัติเหตุอะไรข้างนอก พี่กลับมาแล้วมาโดกะ เขาลูบหัวน้องสาวเบาๆรู้สึกเหมือนได้รับการเยียวยาของวันนี้บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง วันนี้ทำไมพี่กลับดึกจังเลยคะ คานาเมะมาโดกะถามพลางปล่อยแขนพี่ชายอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเป็นห่วง ไม่มีอะไรหรอกจะพอดีพี่ช่วยเด็กที่หลงทางให้กลับบ้านได้น่ะ คานาเมะเอนเซ่แต่งเรื่องขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วเพื่อหลอกมาโดกะผู้ไร้เดียงสาได้สำเร็จ เรื่องที่ว่าหนุ่มน้อยผู้ใส่ซื่อกลับบ้านดึกๆแล้วโดนแม่มดถือกระบองไล่ทุบอะไรทำนองนั้นคานาเมะเอนเซ่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังเด็ดขาด บทที่สองเธอจะยอมมาเป็นพี่ชายของมาโดกะไหม ระวัง เด็กหนุ่มผลักเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่กลางถนนออกไปแต่ตัวเองกลับถูกรถยนต์ชนกระเด็นสายเลือดสีแดงสดอุ่นๆไหลบดบังทัศนวิสัยสติของเขาก็ค่อยๆเลือนลางไป โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยร่างกายของเขาตอบสนองตามสัญชาตญาณเพื่อปกป้องเด็กหญิงคนนั้น เพียงเพราะไม่อยากเห็นเธอต้องมาเจออุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาร่างกายของเขาก็ขยับไปเอง ในแวบสุดท้ายก่อนจะหมดสติเขาเห็นว่าเด็กหญิงที่ถูกผลักออกไปนั้นปลอดภัยดีในอ้อมแขนของเธอกำลังกอดลูกแมวที่ตื่นตกใจอยู่ตัวหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าที่เด็กหญิงวิ่งออกไปกลางถนนก็เพื่อช่วยลูกแมวตัวนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเขาช่วยไว้ได้ถึงสองชีวิต ในขณะนั้นเด็กหญิงกำลังร้องเรียกพ่อแม่ของเธออย่างร้อนรนน้ำตาแห่งความหวาดกลัวไหลออกมาไม่ขาดสายหยดลงบนแก้มของเด็กหนุ่มทีละหยดหยดส่วนคนขับรถที่ก่อเหตุก็รีบลงจากรถมาดูอาการ เขารู้สึกว่าตัวเองน่าจะยังไม่ตาย เมื่อคิดดังนั้นเด็กหนุ่มก็หมดสติไปอย่างสมบูรณ์ ในช่วงเวลาที่ไร้สตินั้นเด็กหนุ่มรู้สึกราวกับว่าเวลาได้ผ่านไปเนิ่นนานจนกระทั่งมีแสงสีฟ้าปรากฏขึ้น ยอดมนุษย์แห่งจักรวาลตื่นขึ้นเถิดข้าได้นำหนึ่งชีวิตจากจักรวาลมามอบให้เจ้าณบัดนี้ ท่านคือท่านซอฟฟี่หรือครับมาจากเนบิวลา เอ็ม เจ็ดสิบแปด เพื่อรับผมเหรอครับ แม้จะอยู่ในสภาวะโคม่าแต่จิตของเด็กหนุ่มก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวตนอันลึกลับได้ ผิดแล้วข้าเป็นเพียงระบบหนึ่งเท่านั้นมีรหัสว่าห้าร้อยสิบสี่เจ้าเรียกข้าว่าระบบก็พอ ครั้งนี้ข้ามาเพื่อช่วยเจ้าเรื่องราวของเจ้าไม่ควรจะจบลงที่นี่ แล้วชีวิตจากจักรวาลที่ว่าคือใครหรือครับ ตอนที่ข้าผ่านมาข้าก็เลยคว้าวัตถุดิบสำหรับทำบาร์บีคิวสีขาวมาตัวหนึ่งพอดีเกือบจะโดนจับได้แน่เจ้ารีบๆใช้สะยังมีคนที่เป็นห่วงเจ้ารออยู่ถ้าไม่อยากให้เด็กคนนั้นต้องทำหน้าเศร้าไปมากกว่านี้ก็รีบตื่นขึ้นมาได้แล้ว สมกับเป็นระบบจริงๆแข็งแกร่งทรงพลังมากขอบคุณมากนะครับคุณระบบ ระบบที่มาถึงได้ทันเวลาได้ช่วยชีวิตเด็กหนุ่มเอาไว้ กว่าที่เด็กหนุ่มจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเวลาก็ผ่านไปแล้วสามวัน ที่ข้างเตียงในโรงพยาบาลเด็กหญิงคนนั้นยังคงฟุบหลับอยู่บนใบหน้าของเธอยังคงมีคราบน้ำตาให้เห็นอยู่จางๆตอนนี้เธอคงจะเหนื่อยจนเผลอหลับไป ภายหลังเด็กหนุ่มถึงได้รู้ว่าเด็กหญิงคนนี้เฝ้ารอให้เขาฟื้นอยู่ตลอดเวลาพ่อแม่ของเธอก็สลับกันมาดูแลเขาเช่นกัน สามีภรรยาคู่นั้นรู้สึกขอบคุณเด็กหนุ่มที่ช่วยชีวิตลูกสาวของพวกเขาไว้มากและเมื่อได้รู้ว่าเขามาจากสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้ามิตาคิฮาระและไม่มีนามสกุลที่แน่ชัด มีเพียงชื่อว่าเอนเซ่ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจเรื่องหนึ่งนั่นคือการรับเลี้ยงเด็กหนุ่มผู้ใจดีคนนี้ พวกเขารับเด็กหนุ่มคนนี้มาอยู่ด้วยที่บ้าน เด็กที่สามารถยอมสละชีวิตเพื่อช่วยคนที่ไม่รู้จักได้ต้องเป็นเด็กดีอย่างแน่นอนและมาโดกะก็คงจะดีใจมากเช่นกัน ถ้าไม่รังเกียจเธอจะยอมมาเป็นพี่ชายของมาโดกะได้ไหมจ๊ะถึงบ้านคานาเมะของเราจะไม่ใหญ่โตแต่เราก็เตรียมห้องอุ่นๆไว้ให้เธอได้นะเอนเซ่ ด้วยความที่เกรงใจความรู้สึกของเด็กหนุ่มสองสามีภรรยาจึงเอ่ยถามอย่างจริงจังในห้องพักผู้ป่วย เอกสารรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมเตรียมพร้อมแล้วพวกเขาต้องการเพียงคำตอบจากเด็กหนุ่มเท่านั้น เมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมที่สถานสงเคราะห์แล้วพวกเขาหวังว่าจะสามารถดูแลเด็กคนนี้ได้อย่างเต็มที่และจริงใจที่สุดราวกับเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง ผมยินดีครับต่อจากนี้ไปฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เด็กหนุ่มผู้มีรอยยิ้มอันอบอุ่นบนเตียงผู้ป่วยคือคานาเมะเอนเซ่หลังจากได้รับการอุปการะสองสามีภรรยาคานาเมะก็ได้ตั้งชื่อนี้ให้เขา และชื่อของเด็กหญิงคนนั้นก็คือคานาเมะมาโดกะ ด้วยเหตุนี้คานาเมะเอนเซ่จึงได้กลายเป็นสมาชิกของบ้านคานาเมะอย่างสมบูรณ์กลายเป็นพี่น้องกับคานาเมะมาโดกะแม้จะไม่มีสายเลือดเดียวกันแต่สายสัมพันธ์แห่งครอบครัวนี้คือของจริง ในฐานะส่วนหนึ่งของบ้านคานาเมะเขาจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดจะปกป้องน้องสาวของเขาให้ได้ นี่คือเรื่องราวแรกเริ่มของคานาเมะ เอนเซ่ พี่คะทำไมพี่มานั่งดูรูปเก่าๆอีกแล้วล่ะคะ ในห้องนอนของคานาเมะเอนเซ่คานาเมะมาโดกะ ในชุดนอนฮูดกระต่ายน้อยสีขาวเคาะประตูและเมื่อได้รับคำตอบแล้วจึงค่อยๆเปิดประตูเข้ามา เธอเห็นพี่ชายกำลังหยิบอัลบั้มรูปออกมาดูในนั้นบันทึกภาพในอดีตไว้มากมายด้านล่างยังมีปากกาสีน้ำสีดำเขียนระบุวันที่เอาไว้ ก็มาดูน้องมาโดกะที่น่ารักของเราไงล่ะ คานาเมะเอนเซ่เอ่ยหยอกล้อ น้องสาวช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจและน่ารักจริงๆทำให้คนเรารู้สึกอยากจะปกป้องขึ้นมาอย่างแรงกล้าไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดแม้แต่น้อย คานาเมะเอนเซ่อาจจะเป็นพวกซิสคอนสีนะ การยอมรับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร เหอะดูแต่รูปหนูไม่ได้นะคะหนูอยากดูรูปพี่ด้วย แก้มของเด็กสาวที่ถูกหยอกล้อพลันขึ้นสีแดงระเรื่อ เธออาศัยแสงไฟในห้องเพื่อซ่อนความเขินอาย คานาเมะมาโดกะลากเก้าอี้ตัวเล็กมานั่งข้างๆเด็กหนุ่มแล้วเปิดดูรูปในอดีตไปพร้อมกับเขา มาโดกะยังจำรูปนี้ได้ไหมตอนเราอยู่ประถมที่ได้เล่นละครเวทีเด็กเรื่องผู้กล้าพิชิตมังกรด้วยกันวันนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็มาดูด้วยนะ ค่ะทุกเรื่องที่ได้ทำกับพี่หนูจำได้แม่นเลยค่ะแต่ว่าทำไมตอนนั้นพี่ถึงเล่นเป็นต้นไม้ล่ะคะ ภาพตัดมาที่การซ้อมละครเวทีเด็กในครั้งนั้นผู้กล้าพิชิตมังกรเป็นละครสั้นที่หลายคนเคยเล่นบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเรปุที่ถูกมังกรสูรกลิ่นเหม็นบึงชิโมคิตาซาวะลักพาตัวไปเพื่อช่วยเหลือเจ้าหญิงกษัตริย์จึงได้รวบรวมผู้กล้าจากทั่วแผ่นดินมาจัดตั้งทีมผู้กล้าและออกเดินทางไปปราบมังกรชิโมคิตาซาวะ เด็กผู้ชายในวัยนี้ส่วนใหญ่มักจะชอบแสดงออกต่างแย่งกันยกมือเพื่อขอเป็นผู้กล้าหวังจะได้แสดงฝีมือบนเวทีและโชว์ด้านที่ยอดเยี่ยมของตัวเองให้พ่อแม่ได้เห็น แต่คานาเมะเอนเซ่กลับไม่ได้คิดเช่นนั้น ท่ามกลางสายตาที่ไม่เข้าใจของทุกคนเขากลับอาสาเลือกที่จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีตัวตนอะไร การได้เป็นฉากหลังให้ทุกคนก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรือ ก็เพราะว่าต้นไม้มันไม่ต้องมีบทพูดหรือท่าทางอะไรมากมายแค่ยืนนิ่งๆอยู่หลังฉากก็พอแล้วเอ๊ะเฮ้ เด็กหนุ่มแค่อยากจะอู้งานเท่านั้นเรื่องเด่นเรื่องดังเขาไม่สนใจหรอก สมกับเป็นพี่จริงๆเลยนะคะ เธอยังจำได้ว่าแม้จะแสดงเป็นเพียงต้นไม้แต่คานาเมะเอนเซ่ก็สามารถก้าวออกมาในตอนที่เพื่อนที่เล่นเป็นผู้กล้าเกิดประหม่าจนลืมบทได้เขายืดลำต้นของตัวเองขึ้นแย่งดาบศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังมาแล้วด้นสดเอาชนะทั้งผู้กล้าและจอมมารก่อนจะอุ้มเจ้าหญิงมาโดกะกลับมา สุดท้ายคุณต้นไม้และเจ้าหญิงมาโดกะก็ได้ลงเรืออาร์คที่มุ่งหน้าไปยังแดนไกลโดยมีเป้าหมายคือการเป็นราชาโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองมาซาระ จบดี การพัฒนาที่คาดไม่ถึงความผิดพลาดที่เกิดจากนักแสดงเด็กคนอื่นกลับกลายเป็นการจบที่สวยงามด้วยการแสดงด้นสดช่วยสถานการณ์ของคานาเมะเอนเซ่ทำให้ผู้ชมต่างปรบมือให้เกลียวกราว เคยเห็นฉากหลังบ้านไหนลุกขึ้นมาคว้าดาบศักดิ์สิทธิ์ไล่เสียบทั้งผู้กล้าทั้งมังกรบ้างไหมล่ะ สองสามีภรรยาคานาเมะก็ฉวยโอกาสนี้หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพของลูกๆทั้งสองในวินาทีนั้นไว้ เรื่องราวของผู้กล้าพิชิตมังกรได้ปิดฉากลงเพียงเท่านั้นแต่สำหรับคานาเมะมาโดกะแล้วเธอยังคงจดจำภาพของพี่ชายที่ปกป้องเธอไว้ด้านหลังบนเวทีได้อย่างชัดเจนเฉกเช่นเดียวกับการพบกันครั้งแรกของพวกเขา พี่ชายในตอนนั้นก็เป็นแบบนี้เช่นกันที่ได้ปกป้องตัวเธอผู้อ่อนแอเอาไว้ หากมีโอกาสคานาเมะมาโดกะก็อยากจะเป็นฝ่ายปกป้องพี่ชายของเธอบ้างเช่นกัน